นั่นนั่นมันหางตัวเองนั่นน่ะมันหางตัวเอง เอาอีกแล้ว เอ้ย อ่ามันมันนี่ก็เอานี่แหละกับหางตัวเองนี่แหละ เฮ้ยเนาะ ดูสิน่ะของเล่นน่ะ เล่นแล้วไม่รู้จะเก็บเป็นที่เป็นทางกระจัดกระจาย เต็มบ้านเลย พูดน่ะฟังไหมน่ะเอาละมามิ เนี่ย เนี่ยเก็บไหมเนี่ยฮะเก็บไหมน่ะเก็บไหม ฮะ อืมหนูโตแล้วนะหนูโตแล้วนะดูสิ วันนี้หนูท่าเล่นเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยแม่เอ้ยดูสิอันน่า พูดหน่อยไม่ได้เลยนะเดี๋ยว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  ดื้อนะเราน่ะดื้อนะ ทำไมดื้ออย่างนี้อ่ะลูก ฮะ เล่นแล้วก็ชนจะเปิดประตูเองซะด้วยเนี่ยเห็นไหมเปิดได้ที่ไหนได้น่ะ ฮะ เออ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ซิดซิดเออ อย่าดื้ออย่าซนให้มากนะเดี๋ยวให้อดอาหารเลย อดไหมอาหารนะจะอดไหม ถ้าไม่อดก็อย่าซน อืม อ่าคิดจะทำอะไรน่ะรู้นะน่ะคิดจะทำอะไรน่ะ คิดจะทำอะไรน่ะ ฮะ คิดจะทำอะไร จะเปิดประตูหรือไง น่ะเห็นไหมมามี อ่ะเย็นมาจะออกไปเที่ยวไหนอ่ะ ออกไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหน ตะวันตกแล้วจะออกไปเที่ยวเนาะ ออกไปหาหนุ่มหรือไง จะออกไปหาหนุ่มหรือไง อ่ะโน จะเปิดประตู จะออกไปเยี่ยว จะออกไปเยี่ยว จะออกไปเข้าห้องน้ำค่ะ ถึงเวลาเพิ่น กระโดด จะเกาะประตู อยากออกไปทำธุระ อยากออกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยลูก